สวัสดีครับวันนี้ก็มาเอาใจสายเทน่ากันบ้างนะครับ เทน่าสมายโนวานะครับ ที่แบบอยากใส่เป็นหม้อน้ำนะครับผม ก็หลายช่องหลายคลิปอะไรเอ้ยหลายช่องนะครับ ก็ได้ทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อยาก จะมาย้ำให้ท่านผู้ชมได้รู้อีกทีหนึ่งนะครับว่า ทำยังไงบ้างหรือแบบยังไงนะครับ ขอเป็นแนวทางนะครับผม ก็เสื้อเทน่านะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ครับ ก็มันจะมีหน้าพื้นที่กว้างพอที่แบบจะใส่เสื้อบีดได้นะครับ นี่ครับเสื้อยอดนิยมที่แบบจะมาใส่เทน่านะครับ ก็จะเป็นเสื้อบีดพวกนี้นะครับ ก็คือ เหมือนเขาออกแบบเผื่อไว้แล้วนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ ตรงนี้จะมีรู แบบซึ่งพอดีมากเลย แล้วก็ตาน้ำบีดมันจะอยู่อย่างนี้เนาะ จริงๆใส่เสื้อแดดก็ได้ แต่ว่าระยะชักมันห่างกันเกินไป แต่ก็ไม่ห่างเท่าไหร่หรอก ไม่เกินใจคนเราหรอกเนาะ นะครับ แล้วทีนี้เราจะทำยังไง เรา เราแบบ ถ้าเป็นเสื้อ ถ้าเป็นเสื้อแดดเนาะ มันจะมีน้ำรูน้ำมาตรงนี้ใช่ไหม ก็ใส่ได้เลย แล้วก็จับตรงนี้ใส่ปั๊มน้ำไฟฟ้าแล้วก็มาน้ำออกบน ตรงนี้ใส่หม้อน้ำเรียบร้อยครับ สบาย แต่เสื้อบีดนะครับ มันไม่มีรูน้ำครับ ถ้าอยากใส่ก็คือ ถ้าเจาะใส่ตรงนี้ได้ ก็ยากอยู่เนาะ งั้นก็ไม่ต้องเจาะนะครับ มันยาก เชื่อมไปนะครับ เป็นเชื่อมเหล็กอะไรพวกนี้ก็อยู่นะครับ แต่ว่าแนะนำก็คือมาเจาะใส่ตรงนี้ เจาะเข้าตรงนี้ก็ใส่รูน้ำตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันพอดีกันมากเลย จากที่ดูนะครับนี่ รูน้ำตรงกัน ส่วนระบบปั๊มน้ำนี่ก็คงเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ ต้องใช้เป็นระบบปั๊มไฟฟ้า ข้อรวมนิดนึงตัวนี้ อันนี้เครื่องนี้พ่อซื้อมาให้ซ่อมเลยนะครับ ผมก็เลยมา ศึกษาแต่ว่าตอนนี้ผมก็รองบอยู่ รองบเพื่อ เพื่อผมจะมาทำเครื่องตัวนี้อยู่นะครับ ฝึกซ่อมไปเรื่อยๆครับผม โอเค ก็ สำหรับเครื่องตัวนี้เนาะ จะมาพูดถึงเรื่องอะไรอีกเนาะแป๊บนึงนะครับ ผมขอคิดก่อน ก็จากเมื่อกี้ได้ทบทวนดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ เพราะว่าการแปลงเสื้อบีดใส่เทน่ามันก็ง่ายมากเนาะครับ ทุกคนก็คือตัวนี้มาใส่ปุ๊บ ตัวนี้ก็เจาะรูเชื่อมพอกแล้วก็ต่อท่อออกมาตรงนี้ก็ใส่ปั๊มไฟฟ้า ใส่ปั๊มไฟฟ้าแล้วก็มา เข้า ตรงนี้ผ่านหม้อน้ำมีเนียมอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แล้ววันนี้ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึง เรื่อง ถ้าจะทำเป็นสตาร์ทมือเนี่ย ทำได้นะครับทุกคน ใส่ปั๊มฟีโน่หรือเปล่า เห็นเขาทำกันใน YouTube นะครับ หาดูกันได้ ผมก็ดูมาเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่มีเทน่าให้ทำนะครับ ผมก็มีแต่บีดอาร์นะครับ ก็รออะไรนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน อยากรู้อะไรคอมเมนต์มาครับ ถ้ารู้ผมก็จะบอก แต่ว่าส่วนมากผมไม่รู้หรอก <laughs> โอเคครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ